มูลนิธิชาวเจ้าพ่อเสือนะคะ ที่นี่ก็จะมีของไหว้เตรียมมีเป็นชุดนะคะ ทุกอย่างมีส้มมีหมูมีไข่ ดอกไม้ธูปเทียนน้ำมันนะคะ แม้แต่กระดาษพวกนี้นะคะ เอาละค่ะศาลเจ้าพ่อเสือมาตามรอย หมอผีเป็กนะคะ หมอผีเสาลี นั่นแหละค่ะมาถึงก็จุดแรกเข้าไปเลยไม่ต้องถอดรองเท้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายของของในวัดนะคะ รองเท้าไม่ต้องถอดนะคะ เข้ามาแล้วก็เอาของเครื่องที่เราจะไหว้นะคะ ไปวางไว้ที่เจ้าพ่อเสือหน้าเจ้าพ่อเสือทางด้านซ้ายมือนะคะ คือด้านนี้นะคะ เมื่อวางไว้แล้วเราก็มาจุดธูปเทียน พอจุดแล้วก็ปักเทียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ไปไหว้จุดที่1ด้านนอกฟ้าดิน แล้วก็คือตรงนี้คือจุดที่2 3 4นะคะ มากราบขอพรด้านหน้าตรงนี้ ศาลเปิดตั้งแต่6โมงเช้านะคะ ปิด5โมงเย็น ใครจะมากันก็ได้นะคะ ใครจะมาปัดตัว แก้ปีชงก็มาได้นะคะ ที่นี่มีค่ะ อันนี้นะคะก็คือจุดที่5ที่6แล้วก็มาเติมน้ำมันตะเกียงได้นะคะ และนี่คือจุดแรกเทพเจ้าฟ้าดิน อันนี้ก็จะเป็นเตาเผากระดาษนะคะ กระดาษที่เราทำบุญที่เราไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราไหว้ครบทุกจุดแล้วนะคะเราก็จะเอา เครื่องไหว้ที่เราเตรียมมาไหว้เจ้าพ่อเสือนะคะ ไปให้กับเจ้าหน้าที่ ซึ่งเขาก็จะเอาไป ถวายให้ตรงหน้าเจ้าพ่อเสือนะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธี นะคะ